สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราจะมาเคลียร์เนื้อไก่งวงกันค่ะ มาดูวันนี้ทำอะไร
เช้านี้ที่เท็กซัสอากาศดีมากเลยค่ะ ประมาณ สิบห้า องศาแววก็เลยพาเจคอบออกมาเดินรอบหมู่บ้านค่ะ ตอนออกมานอกบ้านก็จะเย็นเบาๆ ก็ต้องใส่แจ็คเก็ตให้เจคอบนะคะ เดินไปประมาณ ห้า นาทีเริ่มร้อนค่ะ ทีนี้ก็ต้องถอดแจ็คเก็ตออก
ฮอตเออ เข้าใจนะ แดดออกวันนี้ ลองใส่นะ <laughs> เอาไป ทำมือมาแล้ว ไป เดิน
ปีนี้เดือนธันวาแล้วค่ะ อากาศที่เท็กซัสยังไม่ได้หนาวมากเท่าปีก่อนๆเลยนะคะ ก็ยังชิวๆเลยค่ะ บางวันก็มีแอบแบบร้อนๆเบาๆอยู่เลย
จับ โอเค <laughs> ไม่ชอบไอ้ท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ เอ๊ What's that? Yeah.
เดินสักพักพอให้ได้ออกแรงค่ะ ก็ถึงเวลานอนกลางวันของเจคอบค่ะ แล้วก็ให้เจคอบกินนม แล้วก็ส่งข้าวนอนวันนี้พอเจคอบหยุดงานก็ฝากเจคอบไว้กับพ่อนะคะ แล้วแววก็มีนัดกับมาเรียนะคะ เพื่อที่จะทำมื้อเที่ยงกันวันนี้แววก็ยังมีไก่งวง หน้าอกเหลืออยู่เลยค่ะ วันนี้ก็จะเอามาเคลียร์หมด วันก่อนที่แววทำกระเพาะปลาไปแล้ว วันนี้แววก็มีเนื้อหน้าอกไก่งวงเหลืออยู่เลยนะคะ จะเอามาทำเป็นอาหารเม็กซิกันบอกเลยว่าอร่อยมากทำตามได้ค่ะ แล้วก็ใช้เนื้อหน้าอกไก่แทนได้เลย ก็เอาไก่นี่แหละค่ะ มาต้มแล้วก็ฉีกฉีกฉีกให้มันเป็นฝอยหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วย อ่า โคมิโน่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่พริกไทยดำค่ะ แค่นี้เลย แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันนิ่ม อ่า มาเรียบอกว่าวิธีเนี้ยค่ะ จะทำให้ไก่นิ่ม ถ้าเราเอาไก่ไปใส่ไมโครเวฟมันจะแข็งค่ะ ทีนี้เราก็มาทำซาลซ่า ซาลซ่าก็คือน้ำจิ้มนะคะ มีพริก มีหอม แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยต้มจนกว่ามันจะเปื่อย
It's not working. Let me see.
Lost my money. I'm gonna make the salsa a little bit more with garlic.
Wait. โอเคนะคะ Traditional style เหมือนไทยแลนด์นะเหมือนหมูไทยนะชาชวนโอ้
This is Mexican style.
Same Thailand.
Same Thailand.
Same Thai people we do this.
You see, just be careful, don't get cut.
อันนี้สัตว์ไอพอน
ทีนี้เราก็มาเตรียมพวกเครื่องเคียงกันค่ะ วันนี้แววก็ทำอะโวคาโดนะคะไว้กินกับสลัดเอาก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก็เดี๋ยวเวลากินก็เสิร์ฟพร้อมสลัด สลัดก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็ผักสลัดค่ะ แค่นี้ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยค่ะ ทีนี้พอไอ้ซุปที่เราต้มเมื่อกี้สุกดีนะคะ เราก็เอาน้ำนะคะมาใส่ไก่นิดนึงแล้วเอาที่เหลือเนี่ยค่ะไปปั้นแล้วก็เพิ่มตัวมะเขือเทศกระป๋องที่แววแกะไม่ออกละเอียดลงไปค่ะ ทีนี้ก็ปั้นให้ละเอียดเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่คือซาลซ่าของคนเม็กซิกัน หรือว่าบ้านเราก็คือน้ำจิ้มนะคะทีนี้ก็เอาหั่นหัวหอมใหญ่กับผักชีใส่ไปนิดนึง แล้วก็เอาไปใส่ในไก่ด้วยค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เราเอาไอ้ตัวน้ำจิ้มละเอียดอะค่ะ มาผสมในไก่นิดนึงให้มันมีรสชาติจริงๆ คือในน้ำจิ้มก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะคะ มีแค่เกลืออย่างเดียวค่ะ
นะคะคนทำ It's beautiful Mari
Mm. Cooking
Cooking. What are we cooking?
Turkey chalupas.
Turkey chalupas.
ก็จะเอาไก่ที่เราทำไว้นะคะใส่ลงไปบนแผ่นตอร์เตียอันนี้จะเป็นแบบตอร์เตียแบบ corn tortilla จะเป็นแบบกรอบนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ
And chalupas.
Chalupas <laughs> อ่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักเอาเอาผักใส่นะคะผักใส่อะโวคาโดนะคะ
Avocado on top and the salsa.
อื มโอเคจ้าที่เราทำเมื่อกี้นะซอสละลงไป น่ากินมากค่ะ ขาดอย่างเดียวคือชีสนะคะ ถ้ามีชีสก็จะเพิ่มความร้อยไปสักนิดอืม That looks so good เลย
That's
อืม
This is if you don't if you don't know how can do with your turkey.
ถ้าใครเบื่ออาหารไทยไม่รู้อีทำอะไรกินแววแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ทั้งหรอยแล้วก็ได้สุขภาพทำง่ายมากๆด้วยแววชอบอย่างแรงเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ มาเรียบอกว่ากินอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มค่ะ นางก็เลยปั่นน้ำสตรอเบอรี่ให้กินด้วยค่ะ
Sugar.
Nelly say my mom never made.
แค่นี้จริงๆเลยค่ะ นี่คือความสุขของแม่ full time ที่อยู่ต่างประเทศแบบแววค่ะ แค่ได้ออกมาทำอาหารได้กินของหรอยๆกับเพื่อนแค่ชั่วโมงเดียวตอนลูกหลับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ เมื่อเราได้ชาร์จแบตให้ตัวเองพร้อมไปเลี้ยงลูกแล้วค่ะ
แล้วก็ผักเออฮะ
Strawberry lemonade.
Strawberry lemonade.
Mm.
<laughs>